สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สถานี YouTube ช่องโกคนอำนาจแฟนคลับนะครับ ก็ วันนี้ก็จะนำ เอฟ ซี แฟนรายการนะครับมา ดูเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองนะฮะ เกี่ยวกับ บทวิเคราะห์สถานการณ์โลก นะครับ รายการ เปิดหน้าต่าง วิเคราะห์สถานการณ์โลก รู้ทันสถานการณ์โลกนะทางช่อง YouTube โกคนอำนาจแฟนคลับนะครับก็จะเป็น รายการที่จะวิเคราะห์บทวิเคราะห์สถานการณ์สงคราม บทวิเคราะห์สถานการณ์โลกต่างๆนะฮะช่วงนี้ก็มี สถานการณ์สงครามนะครับ รัสเซียบุกยูเครนนะก็ ก็ดังที่ปรากฏตามสื่อต่างๆนะครับว่า กองทัพรัสเซียนั้นซึ่งมีกองทัพใหญ่มหึมานะครับ มีจำนวน กำลังพลมีมากกว่า ยูเครนนะครับ อาวุธก็ อาวุธความทันสมัยนั้นก็ ว่ากันว่า ความทันสมัยนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเพียงแต่ว่าแต่จำนวน อาวุธจำนวนกำลังพลนะครับ จำนวนคน ของรัสเซียนั้นจะเป็นกองทัพใหญ่นะครับเพราะว่า เป็นกองทัพที่มาจาก สหภาพโซเวียตเก่านะครับซึ่งก็ จะเห็นได้ชัดว่าการบุกโจมตี ยูเครนครั้งนี้นั้นทหารรัสเซียนั้น มีความพร้อมในการบุก มากกว่าทหารของยูเครนนะครับแต่ว่า ทหารยูเครน ก็อาจที่จะไม่ได้ตั้งหลัก สักเท่าไหร่เหมือนกับ ไม่รู้ว่าไม่ไม่คิดว่า กองทัพรัสเซียที่อยู่ภายใต้ของรัฐบาลปูตินนั้นจะ ส่งเข้า ลุกยูเครนนะครับเพราะ ปูตินนั้นก็ หลอกล่อนะฮะใช้วิธีการหลอกล่อว่า ฝึกซ้อมทหารแนวเขตแดนของยูเครนกับรัสเซีย ก็ฝั่งเบลารุสนะฮะ ซึ่ง เบลารุสก็เป็น เหมือนกับ ประเทศ ที่ เป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัสเซียนะครับซึ่ง รัสเซียนั้นก็ใช้เป็น เครื่องมือนะครับในการ ทำสงครามครั้งนี้นะครับ ไม่แม้กระทั่งการใช้ทหารเบลารุสนะครับซึ่งเป็นประเทศหนึ่ง ที่แตกย่อยสลายมาจากสหภาพโซเวียตนะครับ แต่ว่า กองทัพรัสเซียนั้นก็ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ก็รายการ ยาตราทัพหรือว่ากรีธาทัพนะครับ บุกเข้า ประชิดแนวพรมแดนนะครับ เปิดฉากการยิงด้วยจรวด ขีปนาวุธ จรวดมิสไซล์ ขีปนาวุธจากเครื่องบินรบ ขีปนาวุธจากเฮลิคอปเตอร์ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ อ่าขีปนาวุธอากาศสู่พื้นนะฮะ ขีปนาวุธแล้วก็ปืนใหญ่ นะฮะ ขีปนาวุธ จากอากาศสู่พื้นก็ยิงมาจาก เครื่องบินรบนะฮะ แต่ถ้าขีปนาวุธพื้นสู่พื้นก็ยิงจาก บนรถ ยานยนต์หุ้มเกราะนะฮะ เมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีการจบบุกโจมตี กองทัพยูเครนนะประเทศยูเครนนะครับ เข้ามาทางหลายเมืองจากมาทางเมือง คาคิฟ มาทางเมือง คาคิฟซึ่งเป็นเมืองหลวงนะฮะ อ่า อ่าพูดผิดนะฮะขออภัยฮะท่านเพื่อนๆครับ อ่าเมืองหลวงก็คือเมืองเคียฟกรุงเคียฟฮะ ส่วนเมืองคาคิฟนั้นก็อยู่ทางด้านทิศ ทิศตะวันออกนะฮะ แล้วก็ ทางด้านทิศใต้ก็มีเมืองหรือหลายเมือง คาเคอร์ซอนนะฮะซึ่ง รัสเซียนั้นบุกยึด ได้ช่วงหลังนะฮะ แต่ว่ากองทัพ รัสเซียนั้นก็ยิง จรวด ขีปนาวุธมา พิสัยไกลพิสัยใกล้ ทุกแนว <laughs> ทุกแนวรบนะฮะ ก็ มาทางหลายทั้งทางบกทางเรือทางอากาศนะฮะบุกถล่มโจมตีแล้วก็ กรีธาทัพ หากองทัพรถถัง ยานยนต์หุ้มเกราะ เครื่องบินรบ หน่วยสงคราม นะครับ มีทั้งนักรบรับจ้าง ที่รัสเซียส่งเข้ามา บุกโจมตียูเครนก็ รวมๆแล้วก็ประมาณร่วมเดือนนะฮะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะบุกยึดยูเครนได้ทั้งประเทศซึ่ง ยูเครนก็เป็นประเทศที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้กำลังทหารนะครับ เข้าบุกยึดยูเครนของรัสเซียนั้นก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะจะบอกว่าง่ายหรือว่าจะบอกว่ายากนะครับแต่ว่าสงคราม นั้นทางฝ่ายยูเครนก็มีการ ตอบโต้และก็ต่อสู้นะครับ บ้านของตัวเองนั้นอย่างเต็มความสามารถนะครับ แต่ว่าทางฝั่งยูเครนอาจจะไม่ได้ยิงไปขีปนาวุธหรือว่า ขีปนาวุธพิสัยไกลพิสัยใกล้หรือว่ายิง จรวดเข้าไปตกทางฝั่งรัสเซียเท่าไหร่นะฮะหรือยังไม่มีการตอบโต้แต่ว่าเป็นถูกฝ่ายที่ถูกกระทำ ซะมากกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็สงครามครั้งนี้ก็ ก็ยัง ในระยะยาวนั้นก็อาจจะกลายเป็นสงครามกองโจรนะครับเหมือนรัสเซียที่เคย ไปตกหล่ม ที่อัฟกานิสถาน ซึ่งก็ทำให้แพ้กองโจรมูจาฮิดีนนะครับ ประเทศมหาอำนาจทางทหาร แพ้สงครามกองโจรก็เคย ก็เคยเห็นมาแล้วรัฐอเมริกาก็แพ้ สงครามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็แพ้สงครามกองโจรให้กับเวียดเวียดกงนะครับ แล้วล่าสุดนี้อเมริกาก็ ก็ไม่ถือว่าแพ้หรือว่าชนะก็คิด แอดมินก็ตั้งข้อสังเกตว่า ไม่สามารถที่จะปราบปรามกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถานได้จน ยี่สิบ ปีผ่านไปกลุ่มตาลิบันก็สามารถกลับเข้ามายึดครองปาอัฟกานิสถานได้ แม้ถึงแม้ว่าอเมริกาจะอยู่เบื้องหลังของกองกำลังกองโจรมูจาฮิลีน และทำศึกสงครามขับไล่รัฐบาลกองทัพรัสเซียกองทัพโซเวียตในสมัยนั้น ที่